โอ้โห ยังนี่
แต่อาบกัน
โอ้ย เต็ม เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ บ้านเฮือนซานของทาง โอ้ยอ้ายสบายดี <laughs> อ้ายสวนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแก่น้ำเนาะ แค่ครอบเลย เที่ยวที่สี่เลย เที่ยวที่สี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี เที่ยวที่สี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดกับผู้ดี ขนาดว่าออกตั้งแต่เช้าบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงพี่น้องเอ้ย11 โมง ต่อ11 โมงจะฮอดบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นไปทางอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกเฮาคุยกันว่าสิทางอยู่นี้เนาะ ว่าสิทางอยู่นี่แต่เพิ่นบ่มีน้ำบ่หรือว่านี่ใดพุ่นนี่ นี่ ตัวนี้เพิ่นก็ลองทางเบิ่งได้เด้นี่เนาะ โต เดี๋ยวได้อีกเด้ออีกเด้อพ่อบ่
เจาะสองหม่องบ่เสียเลย
สบายดีอีกรอบหนึงไอ้
สบายดี
เพิ่นมาฮอดแต่เช้าหั่นบ่นี่
โดยมาแต่เช้าเพิ่น เจาะ ในหันพอดี ถึกห้างใหม่
ถึงห้างไม้เลยเปลี่ยนหม่องไม้
ได้เปลี่ยนหม่องใหม่เพื่อให้เจาะในหันแหละหากเพิ่นว่ามันเงียง
มันเงียงบ่
รถไถเพิ่นเงียง
อ๋อมัน
รถ
แบบมองจอดบ่ได้
โดย
ก็เลยมาจอดอยู่นี้บัดนี้
โดย
เออ ได้จังเม็ดแล้วนี่
ได้10 กว่าเมตรแล้ว
10 กว่าเม็ดแล้วอ๋อโดยเดี๋ยวว่าลุยแต่เช้าพุ่นเนาะ
โดย
โธ่พี่น้องเอ้ย สี่เที่ยวแล้วบ่อ้าย
สี่เที่ยวแล้ว
โธ่ เนาะถือว่าไปแก้อายุเพิ่นบ่น้ำอยู่หั่นบ่
โดยน้ำน้อง
เออ พี่น้องเอ้ยไปแก้น้ำหนองสะเนาะ
โดย
อันนี้รถไถไผใช่
รถไถน้อง
ไถน้องบ่โอ้
ยืมเขามา
เออ เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันให้
เออ <laughs> บ่ได้มาแก่เนาะ
โดย
แค่เราบ่ไกลปานใดนี่เนาะ
ไกลปานใด
เอารถไถน้องมาแก่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ถ้าว่าบ่นั่นก็บ่ได้เนาะบ่แหละ ฝนตกอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ตกน้อยหนึง
ตกหน่อยหนึง
โดย
หาก็ได้16 เมตรติ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แข่งอยู่บ่ แข่งบ่ ได้เรื่อยๆเนาะ ทาง เจาะลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สามคนมากันสามคนเนาะ เพิ่นเจาะหม่องหนึงมันตามห้างไม้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยอัน เปลี่ยนหม่องใหม่เนาะเปลี่ยนหม่องใหม่ก็ยังถือว่ายังเป็นพื้นที่เนาะพื้นที่ของทางอันอ้ายเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย หากก็ได้16เมตรเนาะ ต่อ หลากหลายหลากหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นก็เป็นสีเขียว มาเดี๋ยวว่าฉันเอา ข้าวต้มขนมเครื่องดื่มให้เพิ่นก่อนเนาะ ซื้อนะอยู่ได้กินมาอยู่มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อปิ้งไก่ เนาะซื้อปิ้งไก่แล้วก็กับซื้อนี่เนาะน้ำร้อยเนี่ยมาต้อน ในรถทางสร้างเพิ่นนำแหน่ ซื้อนะอยู่ได้กินมาอยู่เนาะ พอเพิ่นมา ลุยเวียกได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า รุ่นโชครุ่นโชค
ใจ
เออรุ่นโชครุ่นอย่าลืมรุ่นโชคนำเด้อ <laughs> เออ โดย มากันสามคนบ่ สามคนเนาะ แล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
แล้วเนาะ
มือเดียวเฮ็ด
มื้อเดียวอ๋อโดย เอาลงจักแม่นนี่
ก็ยังว่าบ่ได้
ยังตามน้ำบ่
คันน้ำลึกก็ลงจุดลึกดาบเทียมนี่แหละ
อ๋อเจ้าลงไปเลยเนาะ ถ้าพ่อน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้มาวัดมาเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ อย่าลืมรุ่นโซ่นำเด้อ
ใช่แล้ว
<laughs> นี่ให้ลูกเอาไว้ให้ลูกไงกระต้มขนม
โอ้ยดีใจหลายๆได้น้ำสางน้ำเพิ่นนี่แหละ ให้เจ้าได้บุญหลายๆอ้ายเอ้ย
<laughs> โด ยเสียสะดวกหน่อยเนาะ
โอ้ยให้เจ้าร่ำรวยให้เป็นเสียใหญ่
เดี๋ยวจะเอาให้กินไว้ให้แล้วก็ฮอดเวลาเที่ยงเนี่ยแต่งข้าวชุบเพิ่นเด้อไอ้หนึ่งข้าวไว้บ่หนึ่งข้าวไว้ได้แต่บ่
โดยหนึ่งไว้แล้ว
เดี๋ยวจะเอาปิ้งไก่มาให้ไว้แล้วก็ฮอดเที่ยงแล้วก็แต่งข้าวชุบเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวเอาปิ้งไก่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อปิ้งไก่มานำพ่อมื้อนี้ก็เอาไว้ให้ทางอ้ายเพิ่นแต่งสู่สร้างเพิ่นกินนำปิ้งไก่เฮาแต่ว่าเฮาซับไปซับมาเป็นอันนั้นเลยอ้าย
ใจหลายๆเด้อไอ้คุณแซน
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละ ปิ้งไก่ของกินของกินก็ของเพิ่นเอามาให้นี่
อ่า อ่า <laughs>
สิให้สร้างเจาะน้ำบาดาลนี่แหละ
อ่า โดยโดย
ขอบคุณ
อ่า
เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเฮา
โดยโดยซื้อปิ้งไก่มาพี่น้องเนาะไว้สู่สร้างเพิ่น
เอาไว้ตอนเที่ยง
โดยโดย เฮาก็บ่มีหยัง ซื้อมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะซื้อปิ้งกุ้งปิ้งไก่มาให้เพิ่นพอได้ แต่งสู่สร้างกินนำ โธ่ ทางนั้นพี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ เจ้าบ้านเลยบ่น่ะ ค่าเด้ <laughs> สบายดีเด้อ ค่าบ่ ข้อยก็ยังบืนไว้ง่ายกินอีกอะ อ๋อค่า
เจ้านะพาเข้ามาบ่มีเวียก
เอา
เพราะว่าสิจอดอยู่ผู้เดียวเห็นรถเจ้าเข้ามาได้นี่
เออ <laughs> ข้อยก็จนคิวกินนี่ ยางจนคิว บ่ได้มีคอนบ่ลงกินนี่ คอนบ่ได้ออกหลายบ่ บ่ได้สั่งผมบ่ลาวานี่บ่ เออ <laughs> เออเนาะทางสมุนเพิ่นก็มามื้อนี้เนาะ
เพิ่นก็มา
อืม โตเนาะ แต่ก่อนเพิ่นทางอยู่นี่ติอ้าย เออ
หากกกกระทันนี่แหละ
เออเพิ่นว่าหม้องนี้เพิ่นตั้งบ่ได้เนาะ
โดยมันเงียง
มันเนินเนาะ
โดย คือพอกิมนี่มักในนี้แหละ
อืม
<laughs> แต่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้
อืม
ก็เลยเจาะเพิ่นวัดน้ำว่ามีในหัน
เออ
มีในหันแล้วก็ย้ายไปพุ่น ก็
บ่เป็นหยังแถวนั้นก็เนาะ
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเพิ่นทาง
ก็ถือว่ายังเป็นพื้นที่สถานที่อ้ายคือเก่าแหละว่าเนาะ
โดยสถานที่เฮาคือเก่า
อ่า โดยโดย ถือว่ายังเป็นพื้นที่อ้ายคือเก่าเพราะว่าเลื่อนอ้ายยาวไปฮอดพุ่นเด้พี่น้องเนาะยาวจนไปฮอดพุฮอดบิ๊กนั่นบ่อ้าย
โดยกกวิกกันละ
ฮะ
โดยแคมกกวิกนี่แหละ
อ่า
แถวเทิงนี่ละ
โดย
มื้อนี้ก็
<laughs>
ดีใจได้น้ำสางกับเพิ่นนี่แหละกับบ่าวเซน
โดย โดยก็
ผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละกับซองบ่าวนี่แหละบ่าวสลีนำ
อ่า ก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละอ้ายเนาะทางแม่เพชร
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆทางแม่เพชรนั่นแหละ
ทางแม่เพชรนั่นแหละเนาะที่ว่าเป็น
เพชรน้ำสางให้
ผู้เนาะ
กับ
ฝากงบมาให้เนาะ
โดยกับ
เจ้าน้ำเจ้าในให้อ้ายเพิ่นก่อนพอได้สะดวกสบาย
นาย โด
อ่า จะได้กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
ยกินมาแล้วกินมาแต่เช้า
เออ แต่เช้าพุ่นเนาะ
กินตอน
<laughs> เพิ่น
7 โมง
อืมเตรียมน้ำแต่เช้าพุ่นติอ้าย
โดยเตรียมน้ำแต่เช้า
เอ อ
<laughs> ในนี่สองทางสองรถ ในหันก็สองรถผู้ที่สี่รถ
เออ เพิ่นเอาลงไปจักเม็ดตัวนี้เพิ่นจังเปลี่ยนใหม่
มันค่าทอตัวนี้นะตัวน่ะหามันเลิกแล้วเละ
อ๋อ
เสียมมันลงเลิกแล้วประมาณ2
ตอนนั้น
ต่อ3 ต่อ
ถือว่าถือว่าฮอดดินลานไว้อยู่เนาะ
โดยมันเสียลงแป๊บนี่มันลงบ่ได้ค่า
เออ
เจาะหูใหญ่ละลงแป๊บบ่ได้
เออเออ
ก็เลย ง่าย
ก็เลยย้ายหม้องใหม่
ก็เลยย้ายมองไม้
เออดีเด้อเสียมบ่ฮักเนาะถ้าเสียมฮักก็บ่แฮงเด้
โดย <laughs> พอเอง
<laughs> เออ สบายดีบ่บอส
บ่ได้เห็นว่าอันโจรพ้นทองนะ
อาจารย์อยู่เห็นอยู่ เจ้าว่าเจ้าจ้ะ
ว่าดอก
เอ้าเจ้าไปแปลงโชว์มาใหม่เลย
แดงชมได้สายคือเก่าอ่ะเด้มา
เออได้ก็ได้ก็ว่าหยอกเชื่อ
FC ยัง
เอาสิตั้ง
เออ
FC เม่นให้ขอยอ
ให้ยังน่ะ
ไปไป
โอ้ยแต่เฮียนรูปแบบผู้อื่น
เอาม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 า
โอ้ยว่า
เตือไปไหนเตือไปเอ็มไปไหน
เออ
อ่ะเฮาสิตั้งน้ำใส่กระพุ้ยก่อนเด้อเบาเด้อ
แต่ผู้
น้ำใส่กระพุ้ยก่อน บ่ทงบ่ทา
เออเนาะว่าหยอกกันแล้วเนาะ โดยกำลังมาฮอดเอาทางบ่บอสพี่น้องเอ้ยเพิ่นมามื้อนี้เนาะมากันได้คู่ได้คนอยู่ บ่แซงก็กำลังมาฮอดเนาะ กำลังมาฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็เอา ที่ดีที่ว่าเอาน้ำง่ายแน่เนาะ
โดยเอาสิตั้งน้ำใส่กระพุ้ยก่อนบ่าวเอ้ย
โดยเอาตามสบายอ้ายมาไม่มาเอาแสนมา
ซอยเพิ่นก่อน
โดย <laughs> เพราะว่าเฮาได้ตักน้ำตักในมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ดีว่าจะมีน้ำนองพอได้อัน ตักมาให้เนาะ ก็ ง่ายแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันต้องได้ใช้น้ำอีกเด้เนาะ มืดฟ้ามืดฝน ฝนตกนี่ห่วยบ่มีหม่องซนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าน้ำสิออกแห้งหรือว่าคอยเพิ่นว่า แล้วมื้อนี้เนาะ ถือว่าฮอดดินลานไว้อยู่แดงเนาะแดงครึ่งเลย เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มา บ้านเรือนชานของทาง อ้ายสวนเพิ่นมาอัปเดตเนาะ เจาะน้ำบาดาลให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านบ่สวนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ค่าเจาะน้ำบาดาลนี่ก็รวมราคานี่ก็ 7,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ 7,000 ถือว่าเฮาได้คุยกับเพิ่นแล้วเนาะต่อรองเพิ่นแล้วเพิ่นก็ บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับ ชื่อท่อแพงว่าซั่น <laughs> คือสิหลายผู้หลายคนอยู่มามื้อนี้กันพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆก็ดีใจกับทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่า มีทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายผู้หลายคนหลายท่านที่ว่าได้ ช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็ไปตักน้ำตักใน อืม เนาะ ถือว่าได้หลายเม็ดเติบไปได้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะมันคือเป็นดินลานเนาะ บางหม้องนี่ถ้าว่ามันเป็นดินทรายมันจะเจาะยากพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าดินลานจะเจาะง่ายอยู่
ผมอยากตามเลย ตาม
ทางนี้เอามายืมมาบ่อ้าย
โอ้ยยืมมาเพิ่นแล้ว เนี่ยต้องมากับรถมากับรถ
อ๋อ อ๋อรถทางนึง เออ <laughs> เอาตกแล้วครับ
อยู่ตามมาบ้างอยู่ตาม
เออเนาะ น้ำพี่น้อย เอาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มืดฟ้ามืดฝนมันนี่ก็คือจั่งฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นสีครึ้มๆเนาะ มีสาวบุญเนาะ บ่าวเวียงบ่าววอดเนาะ เดินทางเข้ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่า ตามมานํกันไปเรื่อยๆว่าสิเป็นจั่งใด เมื่อกี้นี่ก็รถคาพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโต เต็มๆเลยพุ่นน่ะ ยางจนคิ้ว โอ้ยโห ยางจนคิ้วกินนี่เนาะ ข่อยบืนกินยางจนคิ้วอ่ะ
ข่อยบ่จักข่อยไปชุบเราไปชุบทั้งก้นมันเจ้าละปัดให้ข่อย
โอ้เนาะ บ่ได้เด้คำว่าถ้าว่าไปอยู่ตรงๆนี่เต็มๆรถ
เต็มๆเลย
ว่าลาวว่านี่ก็พอเด้อว่ะ
ฟันปุ๊บ
วิทย์แล้วรถข่อยน่ะวิทย์แล้วกี่นี่
ฮะ วิทย์แล้วบ่
เอาข่อยบ่ให้ลูกข่อยเร่งนี่ซื้อกินนี่
คือ บ่ทางขึ้นมาเลย
แล้วไอ้สิเร่งก็ไปสิเร่งก็ได้ก็เย็นรถข่อยค่าข่อยเลยให้จอดอยู่หั่น
เนี่ยมาซุบก่อน
วิทย์แล้วอยู่รถเจ้าค่าหั่นบ่ไปกิน
เออมองนั่นดิแถวนั้นดิ
เออ
หากวิทย์แล้วจ้ะว่าค่อยมาแล้วค่อยบ่ได้เร่งเด้ค่อยว่าเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดคือปกตินะลุยๆขึ้นมานะบ่ใช่ว่าอึกโดดบาดนี่โอ้ยว่ะ
เฮ็ดลุยๆขึ้นมา แต่ละพอแห้ง
เออ
ข่อยก็เกลือแล้วข่อยย่ามันคาแล้วข่อยจังให้มอดอยู่หั่นน่ะ
เนี่ย เอออันนี้สร้างเพิ่นเฮงสร้างเจ้าน้ำเพิ่นเฮงมาบุกมาทางนี้เนาะคาอยู่นี่เด้นี่เนาะ
แดดนี่กว่าเนาะ
เออ
โอ้มาเพิ่นมาเจาะน้ำบ่
มันบวมบ่เลย แม่นๆมาเจาะน้ำมานี่ เออพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเนาะเพิ่นเนาะ
เออๆๆ ตัวบ่สิได้สุกพี่น้องเอ้ยหากบ่ได้สุกแล้ววะบ่เนาะ
ไปรอเบิ่งเด้อว่าเสียน
เออเซิงไผซ้ำนี่
แม่ข่อยว่า
ปิวใช่เด้นี่
เอ้ย มาเอานี่จากไฟนะครับ
ยับเออ มันคือมันปิวใช่บ่ยายว่าบ่ได้เด้เนาะ
ไฟแล้วน่ะเครื่องไฟจำเร่งดู
เออ แต่น้อยก็ให้มันจอดให้มันบิดใครอยู่เด้
เออไปเร่งนะแม่
ตัว บวมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินเรา ได้บ่ ว่ามันสิฆ่าตัวนี้นะนี่
โอ้ยสิริงมาได้แบบ
ฮะ
จอดจอดไม่ได้เอามันนะ
ฮะ
ถ่ายคลิปขึ้นถ่ายคลิปอยู่อะเขาสอนเอาคลิปมา
เออ
เอาสิริงมาเลยลิงมันเป็นบิดแล้วแหละ
บ่คันกุ้มเลยติ <laughs> เออ ไปใช่เนาะ เดี๋ยวไป มันคา
โอ้บ่แจนอยู่แม่ ราคาราคาบ่แจนจ้ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ได้บ่ได้ดอก เด็ดขาด บ่ได้ดอก
ชุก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  สุดทางนี่สุดทางนี่
บ่เร่งมันสิโกน มันสิโกน
ไม่ใช่ปะ
เออนี่มอนี่มันสิฆ่านี่มันบ่ยู่ขึ้นนี่ ก็สิยู่มายู่แม่
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
สิฆ่าน่ะ มันยู่แล้ว
บวมแห้งแล้วเบื้องนี้
พี่มันต้องอวยว่าพี่
แต่ว่าเฮาขึ้นมาจังซี่
มันล่มแล้วนะมันอ่อนแล้วก็บ่ป้าทั้ง
แล้วจะจอดได้พ้นตัวนี้รถบ่เชนยังขึ้นได้แล้วก็จอดพุ่นก็บ่คาแล้วเนาะ
โอ้ผมว่าจะปั้นมาก็แต่ผัว ตาอยู่ตรงนี้
คำว่าคันฮามาน่ะเฮาเล็งมาเลยน่ะไล่อยู่ข่อย อันนี้ไปคันฮามายุ่ยๆน่ะมันจะคา
มันอันนี้ฮะเฮาจอดไว้เหิงยังสิรูปเลยดินมันอ่อน
เออ
โอ้ย
นับสี่โย
ต้องให้ได้บาดนี่ มันหลีดเฮาเด้นี่เนาะ
จ้างเฮ็ดหมองเดียวก็บ่เสียทำจักกินนี่บ่
เฮาต้องซุกอยู่กลางแล้วว่าบ่ เฮาต้องซุกอยู่กลางสิ
กลางก็ได้แต่สองคนนั่นแหล้ว
มันบ่แห้งเนาะ
บ่สุกขอบแล้วกินนี่เต็มหมดเสริมเสื้อข่อยกินนี่
เฮ็ดได้วะ ซุกสิบ่
จอดห่วยแล้วออกจอดไปนอก
ลองรถบ่นะ ลองรถบ่
ลองเบิ่งติว่ามันสินั่นบ่
ลองลงกับข้าดีแล้วเนาะ
โอ้ ยขนาดคนเหยียบยังม่อมเนาะ ขี้ดิน
โอ้ยขี่รถจักรมาเช้านี่คือตีนรถห่วยนะ
เดินสิรถ
มาทางนั้นมันแน่นอยู่
ต้องคนกล้ามใหญ่ไปว่าแสนนี่
เนาะ
เอา
เดิน
โยน
ลูกต้องหลาย
เดินเดินได้สวยมันมุนวัดเนาะ
ไปทางหน้าเลยแล้ววะ
มีแต่ว่าเลย
ไปทางหน้าเลยมันจะเร่งรถมาสิ
ขึ้นขี้ข่อยว่าคนขึ้น
ขึ้นขี่ดิเพราะอะไรกันรถข้าวไอ้ขึ้นขี่ข้างนักนี่เนาะ
ไป
มาสิถอยก่อนเราอ่ะ
เราสิถอยก่อน
ถอยกันป่ะ เออเอาถอยถอยถอย
อายุจับได้ใช้มันบ่ได้มีของจับได้นี่
ต้องดันหัวดันหัวมันพุด
ยังไม่มายังไม่
วันนี้เลยบ่ล้าววันนี้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ไปก่อน
ก็มืดเนี่ย
ตั้งบอลมันเพียงนี้แต่ไกลๆนี่
มันทางหน้ามันก็ล่มคือกันเนี่ย
หน้าก็ล่มเด้
ชุกไปหน้าเลยว่ะนี่
เอาหน้าเลย
ไปหน้าเลยปะ ไปนี่ชุกนี่เอา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่งเยอะลึก โอ้ ยังนี่
แต่อาบกัน
เต็มเลยค่อย
นี่ได้อาบน้ำขี้ตมนี่ว่าแทนบ่ได้ค่อยได้เข้ามา
มีบ่ค่อยนะ
โอ้ย
ฮะ
บ่มี
ปอ
แสนเลยเต็มเลยทางหลัง แสนเพิ่น น้ำล่างน้ำ
มาเบิ่งมาแสนด้วยเฮ้ยเจ้าจะเบิ่งมาเสียนี่บ่ได้มีนะ
แม่มาจะนี่กับตรงเทงนะ
ตาย
แสนนะ
ฮะ
เลือกกี่ต้มข้าวเป็นยัง
โอ้ย
บ่มี
ขอบใจหลายๆ
ตาย
คนเด้อ
อ่า
ข่อยไปอยู่ข้างมันก็ยัง
ยังไงนี่
ว้าทางหลังมาแสน
ผักแน่ดิเต็ม เต็มเลยเนี่ย
เอาน้ำกับคุยล่างเอาน้ำกับ
แสนบัดรอแล้ววันนี้
ว่ามันใกล้บ่ข่อยจะเข้ามันไกลข่อยแล่นตามโค้งรถเลยข่อย
บ่มันกระสาดคือเขากินนี่รถเรามันสาดไปเลย
แล่นไว้เจ้ารถแล้วแล้วเจ้าหันหลังใช่กี่นี่
ปอสูงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนาะ
วัดเลยมาแสน้
โอ ตัวเห็นได้บาทนี่เฮา
เบิ่งห่าง
เดี๋ยวเห็น
ฮะ
เป๊ะชิบ
โอ้
ขอบใจเด้อมาแสน
โอ้ตัวขักแน่ดี
เนาะ
เนาะก็บ่ได้เพื่อนเนาะ
ของอยู่ไหน
เออ
แล้วจะขอเป็นคนครับ
โอ้สิได้เพื่อนติ
สองรอบแล้วข่อยเปื้อน
เออ
ขอบใจหลายๆท่านทุกคน
ไปอาบน้ำใหม่ได้ข่อยว่าคักแรกบ่คักแรก
ผมมีชุดเปลี่ยนแล้ว
โอ้ย
อุ้ยว่ามาแสนนะ
มาเซนนะพารถราคา
เอา สบายดีเลยลูก
อืม
อีหลาไปได้ยังไง
อ๋อมันก็เรื่องนี้กินเนาะ กล่าวว่าทางนี้ตกหัวเนาะ ให้ดูได้
อ๋อตัว
ออกได้บ่มาแสน
บ่ขาไปตอนไป
เมื่อนะสีนั่น
ได้อยู่ตอนเมื่อน่ะ
เอาสิไปอวย
มันลงค่อยเด้โอ้ยโอ้ยนี่ก็ได้ ลงค่อยได้อยู่ ขาออกน่ะง่ายอยู่ขาออกน่ะ ป้าตัว เต็มเลยเอาพี่น้องเนาะติดตามวันนี้คลิปต่อไปเนาะ ไปหาล่างกี่ตมก่อนพี่น้องเลย